นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒนอรุณเริกนะคะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาการภูมิคุ้มกันและโรคติดเชื้อนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะก็ชื่ออรองศาสตร,ราจารย์ดรวรันพัฒน์อรุนเรศนะคะค่ะสอนอยู่คณะทันตแพทยศาสตร,ร์มหาวิทยาลัยคะ่ะสำหรับเทคโนโลยีสเตมเซลล์โกลด์แฟกเตอร์เทคโนโลยีนะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่เอาอาคุณสมบัติของสเตมเซลล์นะคะซึ่งมีศักยภาพที่สูงสุดของอเราศักยภาพสูงสุดณขณะนี้นะคะเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หรืออวัยวะต่างๆได้อย่างง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งมันจะรู้ว่าเ,เวลาอยู่ตรงอวัยวะตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อมแซมอวัยวะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือ,อเซลล์บกพร่องหรืออวัยวะบกพร่องเนี่ยก็จะซ่อมแซมหรือ,อเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ ที่ผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโกรทแฟกเตอร์นะมีอินเตอร์ลูคินไซโตไคนต่างๆเนี่ยสารพวกนี้นะคะเวลาซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ยสารพวกนี้เข้าไปปับ๊บมันก็จะเจอเซมเซลที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะแล้ว stem cell เซมเซลเหล่านี้มันจะรู้ว่ามันจะสามารถที่จะซ่อมแซมอ,อวัยวะหรือเซลล์ตรงนั้นน่ยให้ดีขึ้นอย่างไรสมมุติผิวหน้าเรา มันการผลิตเม็ดสีผิดปกติทําให้เกิดฝ้านะคะมันก็จะไปแก้ไขตรงนั้นกลไกลข,อของเซลล์ตามธรรมชาติเลยเพื่อให้ลดการสร้างเม็ดสีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะคะ <S 1> <S 1> ออสิวช่วยได้ดีเดียวค่ะเพราะว่ามันจะมีการอักเสบนั่นคือมีการผิดปกติของเซลล์เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเซลเนี่ยก็จะเ,เปลี่ยนแปลงนะช่วยทางด้านการอักเสบได้ด้วยค่ะ โอริ้วรอยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะเสริมทั้งนั้นคอลลาเจนแล้วก็อิลัสตินต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดริ้วรอยนั่นคือเซลล์เราเริ่มหย่อนค้อยเริ่มเ,เข้าสู่ภาวะาความชราเกิดขึ้นนะคะนี่นี้เซมเซลเนี่ยก็มองว่าอ๋อเซลล์นี้เริ่มไม่ดีแล้วมันก็จะปรับปรับปรุงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะคะเซมเซลเนี่ยมันจะเก่งมากมันจะฉลาดนะคะว่าเซลล์ตรงนั้นบกพร่องอะไรบ้างนะคะก็จะช่วยสมานสมานแผลได้ด้วยค่ะเป็นเจ้ใจผิวหนังทุกที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นสมมตุติแขนเราหย่อนคอ้นนะเราก็ทาตรงแขนได้ก็กล้ามเนื้อจะค่อยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆะคะ่ะเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ไม่ได้มีผลเสียต่อต่ออวัยวะภายในหรืออะไรต่างๆเลยนะคะเป็นการที่ช่วยเสริมทําให้ เซลเซเซลของร่างกายเซมเซลใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะมันฟื้นฟูแล้วก็ต้องแซมตามสักยภาพของมันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกแล้วว่ามันไม่ไม,ไม,ไม่ไม่สามารถที่ทําให้เซลล์ของผิวหน้ากลายเป็นมะเร็งได้ไม่มีผลอะไรต่างๆเลยเพราะมันเป็นแค่โ o w แฟกเตอร์เท่านั้นนะคะเพราะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆนะคะ ในนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแล้วก็กัดมาจากมันเป็นของมนุษย์จริงๆนะคะเพราะนั้นโอกาสที่จะแพ้น้อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดอาการเกิดอาการข้างเคียงเกิดผื้นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับตัวเริ่มต้นมากกว่านะคะเพราะนั้นเราอาจจะหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งนะชัก2สอาวันแล้วก็ลองกลับมาใช้ใหม่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ เต็มที่นะคะก็หมายถึงว่าทาทั่วใบหน้า<ท>นะอ,อย่างเช่นใบหน้าหรือตาใบต่างๆางเนี่ยก็ประมาณบางคนเห็นผลภายใน3วันเลยนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณตั้งเถึง14วันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นความแตกต่างเป็นระยะระยะเลยแต่ถ้าจะให้คอ m p l e t เลยจริงๆในโปรเ e สเนี่ยก็ประมาณ3เดือน <ST AN TS> เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ